กลางวันแสกๆ สิบเอ็ดโมง
ใช่ก่อนเที่ยงเมื่อวานนี้ถือว่าเป็นเหตุระทึกนะครับที่ตำรวจทางหลวงชุมพรเนี่ยแล้วก็สายตรวจทางหลวงเนี่ยตอนนั้นเขากำลังตั้งด่านตรวจอยู่ปรากฏว่าสังเกตเห็นรถเก๋งโตโยต้ายาริสเนี่ยไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนแล้ววิ่งมาตรงถนนเพชรเกษมช่วงอำเภอท่าแซะชุมพรก็เลยจะเรียกให้หยุดแต่ไปไปมาๆคนขับแทนที่จะหยุดกลับเร่งความเร็วหลบหนีเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่ก็ต้องวิทยุสกัดจับครับระดมกำลังตำรวจทางหลวงตำรวจท้องที่ออกไล่ติดตามก็เลยกลายเป็นปฏิบัติการไล่ล่าแบบระทึกเพราะคนร้ายไม่ยอมหยุดนะครับเจอด่านทหารตำรวจที่อีกจังหวัดหนึ่งที่ระนองก็ยังขับแหกด่านอีกและสุดท้ายก็เลี้ยวกลับมายังถนนเอเชีย สี่สิบเอ็ด มุ่งหน้าไปยังสุราษฎร์ธานีซึ่งระหว่างหลบหนีเนี่ยก็ไปชนรถกระบะสามคันชนมอเตอร์ไซค์อีกหนึ่งคันพังยับเยินสุดท้ายเมื่อมาถึงจุดที่ป้อมตำรวจพะเนียดอำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพร
เงยหน้าขึ้นหน่อย
ก็พุ่งชนกระบะแล้วรถมันวิ่งต่อไม่ได้อย่างที่คุณกุ๊กบอกไปว่ารวมระยะทางที่หลบหนีเนี่ยประมาณสองร้อยกิโลเมตรผ่านห้าอำเภอด้วยกันครับ
ใช่ค่ะตำรวจตำรวจที่หลังสวนก็นำกำลังเข้ามาปิดล้อมคือ